สวัสดีครับมาพบกับช่อง Aod Angpao นะครับวันนี้ผมจะมาพาทำโช้คฝาท้าย support แรงนะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับมีโช้คมีน็อตนี่นะครับที่เขาให้มานะครับ ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับราคาหกร้อยกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับก็เดี๋ยวต้องถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับผมจะใช้ประแจนี้ครับเบอร์สิบ เจ็ดนะครับ ซื้อมาใหม่เลยเหมือนกันครับ ก็ค่อยๆถอดนะครับมันจะเป็นหัวหกเหลี่ยมนะครับเอ้ยหกแฉก เขาเรียกอะไรหัวน็อตหัวน็อตเขาเหลี่ยมนะครับ มันจะลำบากครับผมทำมือเดียวเดี๋ยวเอานี่ใช้ประแจแหวนฝั่งแหวนนี่ว่าครับ ป้องกันนะครับ หัวน็อตรูดนะครับ ใช้นี่แน่นกว่านะครับมันจะเข้าล็อกได้ดีนะครับ ก็จะสังเกตว่าผมมือเดียวนะครับมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ในการถอดนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆถอดนะครับ ข้างในมันจะมีกาวครับแดงๆนะเห็นไหมฮะมันจะฝืดหน่อยนี่ครับมีกาวไม่ใช่สนิมนะฮะกาวแล้วก็ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับมีแหวนรองมี นี่ครับ ลูกยางด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะประกอบใส่กับกับนี่ครับตัวน็อตที่เขาแถมมาสังเกตว่าหัวมันจะยาวออกมาจาก หัวน็อต หัวเหลี่ยมนะฮะเห็นไหม เดี๋ยวเราก็ใส่นี่ครับ แหวนครับรองไปหนึ่งชั้นแล้วก็เอาไปประกอบกับ สายยูผมเรียกสายยูแล้วกันเนาะแขนมันนะครับนะครับแล้วก็เอาลูกยางใส่แล้วก็เอาแหวนรองอีกทีครับ ใส่เหมือนเดิมนะครับอย่างที่เราถอดออกมาครั้งแรกจากนั้นเราก็ นี่นะฮะค่อยๆเอามือ หมุนก่อนนะครับเข้าไป มันจะฝืดๆหนืดๆนิดนึงนะฮะ ของผมก็ไม่ค่อยจะแพงด้วย นี่ครับจับโยกดู มันก็โอเคนะครับก็ใช้มือ คือที่ที่ใช้มือก่อนนี่ก็คือป้องกันว่า เผื่อเราซื้อมาน็อตมันอาจจะคนเกลียวมันจะไม่เท่ากันนะครับ มันอาจจะทำให้ปีนเกลียวได้แต่ที่มันฝืดๆนี่ก็คือว่าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ไง มันมี อะไรนะ กาวครับเขาของ กัน หลุดนะครับ จากนั้นนะครับนี่เดี๋ยวเราขันให้ตึงเลยนะฮะให้แน่นเลย นี่นะครับสังเกตมันจะให้ตัวได้นิดๆหนึ่งครับแต่ไม่ได้ห่างนะครับก็คือ มันจะพอดีครับครับ ไม่ต้องโมอะไรเลย จากนั้นเราก็ มาถอดข้างล่างอันนี้ผมจะบอกว่าผมมือเดียวผมไม่ถนัดผมก็ได้ วางกล้องแล้วก็ถอด ใช้แป๊บต่อแล้วครับ สองมือครับถอดถอดตัวนี้นะฮะ เพราะสังเกตว่าหัวน็อตมันจะเป็นหัว เขาเรียกอะไรอ่ะผมเรียกไม่ถูกอ่ะมันหกแฉกอะครับเนี่ยหกเหลี่ยมนะ แต่หกเหลี่ยมก็ไม่ใช่มันเป็นแฉกเป็นดาวกระจายนะครับเนี่ย แล้วมันตื้น ถ้าเราใช้มือเดียวอย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้ อาจจะทำให้หัวน็อตนะครับหรือว่าประแจเรานี่ลูดได้นะครับผมก็เลยต้องใช้สองมือครับมือหนึ่งกดมือหนึ่งดันไว้นะครับประคองไม่ให้มันลูดนะครับ แล้วก็จะสังเกตว่ามีรูนะฮะตัวนี้มันจะมีลูกยางอันนี้ไม่ต้องใช้นะครับถอดออกไปได้เลยนะครับ มันจะทำให้ เวลาเราใส่แล้วมันจะติดเกะกะนะครับ อันนี้ก็ก่อนหน้าอย่างที่บอกผมถอดไว้ก่อนแล้วมันก็เลยสบายนะครับ ถอดง่ายนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็มาประกอบนะครับ กับขาของโช้คครับที่เขาให้มา ตัวนี้มันจะประกอบมาเลย โช้คตัวนี้จะเป็นฝั่ง ฝั่งขวานะครับ มันจะมีฝั่งขวาและซ้ายนะครับ ผมซื้อมาทดลองใช้ดูก่อนครับ ฝั่งเดียวนะครับ คือฝั่ง ฝั่งขวานะครับ อนาคตข้างหน้า ผมอาจจะ ซื้อมาใส่ข้างซ้าย อันนี้มือเดียวนะครับ กล้องก็ไม่ค่อยแพน ก็นี่ฮะ ค่อยๆเหมือนเดิมครับ ระวังนะฮะว่าเช็ค ค่อยๆมือหมุนไว้ก่อน คือเรา ถ้าเราหมุนไม่ดีมันอาจจะปีนเกลียวแล้วทำให้น็อตของเราหวานเกลียวเราเสียได้นะครับก็ จากนั้นเราก็ขันให้แน่นเลยนะครับ ตรงนี้ ด้านล่างนะครับ เอาให้แน่นครับกับสภาพเดิมนะครับ โอเค จากนั้นเราก็มาใส่ด้านบนนะครับ ก็คือมันจะมีรูนี่ฮะนี่ฮะ ใส่กับแกนที่เดือยที่โผล่มาได้เลยครับ สังเกตนะครับในฝา liner นะครับ ท้ายนะครับ จะแหว่งแหว่งอันนี้นี่ คือผมตัดออก เพราะมันจะค้ำกับตูดโช้คนะครับ เวลาปิดมันก็ ขืนนะครับ ขืนนิดๆมันไม่ไม่ไม่สะดวก ผมก็เลยตัดออกนี่ครับ ชิ้นส่วนอะไหล่ประมาณนี้ เศษมันนี่ผมตัดออก ผมแต่งนะครับ ใช้คัตเตอร์แต่ง คือว่าเราปิดให้มันสบายนะครับ จากนั้นเสร็จแล้วก็ มันจะมีกิ๊บครับนี่จะเป็นร่องนะครับ เราก็เอากิ๊บนะครับ ใส่ลงไปให้ตรงร่องนะฮะ ค่อยๆใส่นะครับ ให้ตรงร่องนะ โอเคนะครับ เราก็มาใช้อ่า ปัจเจไออะไรนะเขาเรียกคีมคีมปากยาวคีมปากแหลมนะครับนี่ครับ กดเข้าไปแค่นี้ครับเป็นนั้นอยู่ครับ ล็อกโช้คไม่ไม่ดิ้นไม่ไปไหนแน่นอนครับ โอเค สะดวกสบายครับ ติดตั้งง่ายครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ นี่ฮะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงเสร็จครับ ไม่ต้องดัดแปลงอะไรมากเลยนะครับ นี่ ง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาทดลองดูครับ นี่ครับ โอ้โห เป็นไงครับ นิ่ม นิ่มนวลมาก สะดวกสบายแน่นอนทีนี้ นิ่มครับ นิ่ม นิ่มจริง แล้วมันไม่ติดไม่อะไรเลยนะครับ ไม่ต้องโมไม่ต้องแต่งเลยครับ เนี่ยครับ พอดีเป๊ะเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะปิดแล้วปล่อยมือให้ดูนะครับ อันนี้ติดสนิทนะฮะ ดูนะครับ นี่ปล่อยเลยนะครับ ไม่ต้องประคองไม่ต้องอะไรเลยครับ ดูนะครับ จังหวะของเขาจะนิ่มมากครับ ตอนนี้เด็ก ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ จะหล่นมากระแทกเด็ก หัวเด็กหรือ ทำให้เราได้รับบาดเจ็บหรือปวดแขนนะครับ ไม่ต้องรับเลยครับนี่ครับ ปล่อยได้เลย ปล่อยมือได้เลยครับ สะดวกสบายครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Aod Angpao ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ